บ้านพี่อูนอนตอนนี้หน้าหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นหน้าหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องนั้นมีผัวยัง น้องนั้นมีผัวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง
เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับฮันเหมือนเดิมนะฮะ jokerhunter นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับสล็อตโรม่านะครับผมมากับคอนเทนต์ bet หนักเหมือนเดิมนะครับผมนำทุนมาที่ 450 บาทนะครับผมเล่น bet 45 ตั้งแต่แรกๆเลยนะ โอเคก็ถือว่าวันนี้ก็มาแบบ เอาเรื่องอยู่นะวันนี้ก็รู้สึกว่า โรม่ามันจะไม่ค่อยจ่ายนะครับเพื่อนๆ ผมเล่นเสียเกือบทั้งวันเลยนะครับผม ก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าคนดูจะ drop ลงมากเลยนะครับ ก็ อยากจะฝากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันออกไปหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะได้แบบมีคนเข้ามาดูเยอะๆนะครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามแล้วก็ขยับขึ้นมานิดหน่อยนะ จาก 42 เป็น 45 คนแล้วนะครับผมก็สวัสดีและยินดีต้อนรับมากๆนะครับผม ก็ ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับผมตอนนี้กำไรแล้วก็ขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ ก็ ฝากประชาสัมพันธ์เพื่อนๆหน่อยนะครับผมก็ อยากจะแจกเครดิตให้เพื่อนๆนะครับ ก็เพื่อแบบใครที่กำลังขัดสนหรืออยากได้ทุนไปทำทุนต่อนะฮะ ก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันออกไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยว ผมจะทำคลิปแจกตังค์ไปเลยดีกว่านะฮะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะได้มีสิทธิ์เท่าๆกันนะครับผมเดี๋ยวผมแจก100 บาท5รางวัลนะครับ เพราะว่า คนเข้ามาดูน้อยมากนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง50วิวหรือว่า15ไลค์นะครับ15ไลค์นะผมจะ ตัดสินผลเองนะครับผมว่า จะแจกตอนไหนนะครับ โอเคตอนนี้ก็ได้มาจะ1,100แล้วนะเพื่อนๆนะ ก็ยังถือว่ากำไรอยู่นะครับผม โอ้นึกว่าจะเข้าต่อนะครับผมได้มา270นะ เฮ้ยถึง1,100แล้วนะ คลิปนี้ก็ไม่ได้ตั้ง กำไรเอาไว้มากมายนะครับ อ๋อ พอดีเพิ่งกินข้าวอิ่มนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปลงต่อเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ขออภัยนะครับผม ช่วงที่ผมเล่นก็เป็นช่วงประมาณ5 โมงนะวันนี้แต่ว่าลงคลิปช้าหน่อยนะครับผมก็ ขออภัยนะครับ เผื่อแบบใครที่อยากรู้ว่าเวลาเล่นผมเล่นเวลาไหนนะครับผมแต่รู้สึกว่าช่วงเวลานี้มันแตกดีมากเลยนะ แบบฟรีเกมเข้าบ่อยมากนะครับผม ก็เลยแบบอยากจะ ให้เพื่อนลองใช้ดูนะครับผมเทคนิคนี้หรือว่าช่วงเวลานี้นะครับผมก็มีอะไรมาแนะนำได้ไม่มากนะครับ แต่รู้สึกว่าโบนัสมันจะไม่ค่อยเข้าเลยนะ สำหรับผมนะ มันไม่ค่อยเข้าเลยนะครับเพื่อนๆ เผื่อใครที่กำลัง หาเว็บเล่นนะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้แนะนำนะผมก็ อยากจะ ว่าไง มีแนวบอกมากกว่านะครับผมแต่ว่าไม่ได้แนะนำให้เล่นนะครับใครที่อยากจะรู้อยากจะ ลองอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาถามกันได้นะครับผมเผื่อ เพื่อนๆอยากจะรู้อยากจะลอง สัมผัสบ้างนะครับ <laughs> ก็ว่าไปนั่นนะครับ สวยสวยจัดๆ60 บาทแล้วนะครับผมขนาด bet 45เนี่ย ขึ้นมา 1,000 เหมือนเดิมนะครับผมกำไรมาที่500แล้วนะ ผมจะยึดไว้ที่กำไร500 บาทนะครับผม ถ้ามันเกินนั้นก็ ไม่น่าจะเล่นสักเท่าไหร่นะครับผม สวยครับผมคอมโบ3เข้าแน่นอน สวยจัด โอ้สิงโต รู้สึกว่า feature bet หนักๆมันก็เริ่มมาแล้วนะผมว่านะ สวย สวยจริงสวยจัง สวยจังเลย550โอเค 1,500 แล้วนะครับผมทีแรกผมตั้งเป้าไว้ที่ 1,500 นะแต่ว่าคิดในใจว่า กลัวคลิปมันสั้นเกินไปนะครับผมก็เลยขอเล่นต่อนิดหน่อยแต่ไม่คิดว่า มันจะเข้าดีขนาดนี้ขอไหลไปก่อนสักพักแล้วกันนะ เฮ้ย เอาอยู่นะเพื่อนๆเกมนี้ น่าเล่นกว่าของ PG อยู่ เอาเรื่องอยู่แต่ว่า PG มันแตกดีอ่ะ มันแตกแบบใหญ่ๆไปเลยเป็น คอมโบเดียวพันอะไรพวกเนี้ย มันไม่ค่อยแบบไหลเรื่อยๆแต่โรม่าผมว่ามันเพลินดีนะครับผม เล่นไปเพลิน เพลินเอาเรื่องอยู่ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดไงนะแต่ว่ามันก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับ เผื่อใครที่อยากจะลองเล่นนะครับผมสล็อตโรม่านะ ก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด sub ให้คลิปผมหน่อยนะ เพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้คนดูยอดตกมากๆ ก็เลยท้อแท้นะฮะ ออกท้ออยู่นะ ทำคลิปแล้วไม่มีคนดูทำทำไมอะไรเงี้ย น่าน้อยใจนะคนดูครับ สวย ไหลไหมอุ้ยไหลอยู่ โอ้เข้าฟรีเกมบ่อยจริงๆนะเกมนี้นะ เอ้ย รอบนี้เอาเรื่องอยู่นะครับผมเข้า free spin อีกแล้ว แต่อยากฟันสิงโตอยู่นะเพื่อนๆ อยากฟันสิงโตนะเฮ้ยไม่จ่ายเลยเหรอจ่ายหน่อยดิ <laughs> จ่ายหน่อยดิ อะไรครับเนี่ย ก็ยังดีครับผมกลับมาที่ 1,500 นะ กำไรเราก็ มาแล้วเราจะใช้กำไรเล่นนะครับผม เราจะไม่ให้มันต่ำกว่า 1,000 นะต่ำกว่า 1,000 ปุ๊บเราก็ควรพอนะครับผมไม่งั้นเราเสียยับแน่นอนนะ ผมรู้สึกได้นะครับ แต่รู้สึกว่าเข้าฟรีสปินบ่อยนะ ใช่ไหมรอบเนี้ย สูตรนี้เล่นเพลินดีนะเพื่อนๆลองไปใช้ดูนะครับ เบ็ด150แล้วมันยังเข้าอ่ะบางครั้งมันพอมันไม่จ่ายมันก็ไม่จ่ายเลยนะเพื่อนๆดูดิ ยังมีเข้าอ่ะ แปลกไหม เนี่ยบายลงสวย5ช่องครับ300บาท 2,000 แล้วนะ กำไรมา 2,000 แล้วนะครับเพื่อนๆ องุ่นลงมาไหม เฮ้ยขวานลงได้อยู่เห็นไหมเข้า free spin อีกแล้วดูดิ อะไรวะเนี่ย สูตรนี้น่าเล่นจริงๆ เอาเรื่องอยู่ ก็ได้มา 2,000 นั้นควรพอมั้ย พอแล้วไหมเพื่อนๆหมด free spin นี้ เดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อเกินไปนะครับผมก็คลิปนี้ก็น่าจะพอดีกว่าหมด free spin นี้ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะ ผมว่ามันจ่ายหนักอยู่ นี่150 บาท โลมาสวย เฮ้ยอีก150 บาทเป็น900นะเพื่อนๆดูดิใครจะคิดว่ามันจะได้มาถึง 2,700 อ่ะนำทุนมาแค่450เองนะได้กำไรมา 2,000 กว่า ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผม โอเค โอ้น่าจะไม่จ่ายต่อแล้วโอเคครับผมได้มา 2,800 นะ พอแล้วล่ะคลิปนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดซับหน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมไว้พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ